กลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.ใช้เวลายื้อยุดกับทหารซึ่งสวมเสื้อเกราะโล่และกระบองเป็นอาวุธที่บริเวณหน้าสถานีบริการภาคพื้นดินไทยคมอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีพยายามบุกเข้าไปภายใน ก่อนที่เหตุการณ์จะชุลมุนขึ้นจนทหารไม่สามารถทนแรงต้านทานจากกลุ่มผู้ชุมนุมได้จึงตัดสินใจฉีดน้ำใส่และขว้างแก๊สน้ำตา ทำให้ทหารที่รักษาการอยู่ภายในและกลุ่มผู้ชุมนุมที่อยู่ภายนอกต้องนำผ้ามาปิดใบหน้าไว้และแตกกระจายออกไปคนละทิศทางมีผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย 22 คน ซึ่งทั้งหมดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลลาดหลุมแก้ว จังหวะนั้นเองนะคะที่กลุ่มผู้ชุมนุมก็ขว้างก้อนหินและยิงหนังสติ๊กเข้าใส่ทหารจนเกิดเหตุโกลาหล ในที่สุดกลุ่มผู้ชุมนุมสามารถเข้ายึดพื้นที่ด้านหน้าอาคารและบางส่วนได้เข้าไปบริเวณภายในขณะที่ทหารซึ่งอยู่ภายในต่างถอยร่นออกมาด้านหลังสถานีดาวเทียมซึ่งเป็นทุ่งกว้าง กลุ่มผู้ชุมนุมนำโดยนายจตุพรพรหมพันธ์และนายการุณโหสกุลได้ขึ้นรถปราศัยปักหลักอยู่ด้านหน้าสถานีบริการภาคพื้นดินไทยคมโดยใช้รถบรรทุก2คันจอดประชิดรั้วสถานีท่ามกลางรั้วลวดหนามที่มีกั้นไว้ถึง3ชั้น เวลาประมาณ 15:30 น.สถานการณ์ภายในสถานีดาวเทียมไทยคมเริ่มคลี่คลายลงจนกระทั่งนายณัฐวุฒิ สายเกลือเดินทางมาสมทบกับนายจตุพรพรหมพันธ์เพื่อเจรจากับตัวแทนของสถานีดาวเทียมไทยคมและตัวแทนของทหารมีพลตำรวจโทกฤษดาพันคงชื่นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1เป็นคนกลางเพื่อเรียกร้องให้เชื่อมต่อสัญญาณสถานีโทรทัศน์ People Channel จนสามารถออกอากาศได้ภายใน1ชั่วโมงและขอให้ถอนกำลังไปอยู่ภายนอกของสถานีดาวเทียมไทยคมให้ตำรวจเข้ามารักษาการภายในแทนจากนั้นผู้ชุมนุมก็ย้อนถอนกำลังกลับไปที่สี่แยกราชประสงค์ขณะที่นายณัฐวุฒิยืนยันว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเดินทางมาโดยปราศจากอาวุธ
ล่าสุดมีรายงานเข้ามาว่ากลุ่มผู้ชุมนุมได้ถอนตัวออกจากที่สถานีดาวเทียมไทยคมอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีแล้วนะคะเราจะไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดจากผู้สื่อข่าวของเราคุณณัฐฐาชื่นพลกันค่ะคุณณัฐฐาคะ
สวัสดีค่ะ คุณวรวีคุณชนิดนันท์ค่ะ มาติดตามบรรยากาศที่สถานีไทยคมกันนะคะ ภายหลังจากการเจรจาค่ะ ระหว่างนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อแกนนำกลุ่มคนเสื้อแดงนะคะ กับพันตำรวจโทกฤษดาพันคงชื่น ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งผลการเจรจาก็ออกมาเป็นที่พอใจค่ะช่อง People Channel ก็สามารถรับชมได้ตามปกติ จนทำให้กลุ่มคนเสื้อแดงถอนกำลังออกมาจากสถานีไทยคมค่ะ โดยณัฐวุฒินะคะกล่าวว่า การมอบตัวของแกนนำในวันนี้นะคะไม่มีปัญหาค่ะแต่ขอให้เสร็จภารกิจการต่อสู้ก่อนแต่ถ้าจะมาจับกุมตอนนี้นะคะนายจตุพรและก็นายการุณโหสกุลจะถูกจับไม่ได้ค่ะเพราะมีเอกสิทธิ์สสคุ้มครองอยู่แล้วก็ยืนยันต่อไปค่ะว่า กลุ่มคนเสื้อแดงจะยกระดับการเคลื่อนไหวต่อไปจนกว่านายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีจะยุบสภาและจะไม่มีสงครามครั้งสุดท้ายค่ะและอาจจะเป็นสงครามทุกวันและทุกช่วงเวลาด้วยค่ะขณะนี้นะคะนายณัฐวุฒิค่ะได้นำกลุ่มคนเสื้อแดงค่ะกลับไปที่แยกราชประสงค์แล้วตอนนี้นายอริสมันพงษ์เรืองรองก็ได้นำกลุ่มคนเสื้อแดงอีกชุดหนึ่งค่ะออกจากสถานีไทยคมแล้วค่ะโดยนะคะก่อนหน้านี้นายอริสมันพงษ์เรืองรองค่ะได้สั่งให้กลุ่มผู้ชุมนุมเข้าไปค้นตัวอาคารนะคะแล้วว่ามีทหารหลงเหลืออยู่หรือไม่ค่ะ แล้วก็นายอริสมันค่ะได้ยังได้ไปค้นรถนะคะของทหารตำรวจค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณชนินันท์คุณวรวีค่ะ
คุณณัฐฐาคะแล้วการมอบตัวของแกนนำในวันนี้ที่บอกว่าจะมีนี้จะมอบตัวทั้งหมดที่มีการออกหมายจับเลยไหมคะหรือว่ายังไงคะ
อ๋อยังไม่มียังเพราะว่าตอนนี้แกนนำเขาได้ ย้ายไปอยู่ที่ราชประสงค์หมดแล้วอะค่ะที่สถานีไทยคมไม่มีแกนนำหลงเหลืออยู่แล้วค่ะ
อือฮึ ค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะขอบคุณค่ะคุณณัฐฐาคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจนถึงขณะนี้นะคะคุณชนิดนันก็มีแกนนำนปชรวมแล้ว 24 คนที่ถูกออกหมายจับนะคะหลังจากที่เมื่อวานนี้ศาลอาญาได้อนุมัติออกหมายจับแกนนำแล้วก็ผู้ชุมนุมนปชที่บุกเข้าไปยังอาคารรัฐสภา
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
7 คนวันนี้ก็ได้อนุมัติเพิ่มเติมอีก 17 คนค่ะ ศาลอาญาอนุมัติออกหมายจับแกนนำและผู้ร่วมชุมนุมนปชตามพระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช 2548 มาตรา 11 วงเล็บ 1 รวมทั้งสิ้น 17 คนโดยให้พนักงานเจ้าหน้าที่มีอำนาจจับกุมและควบคุมตัวบุคคลที่สงสัยว่าจะเป็นผู้ร่วมกระทำการให้เกิดสถานการณ์ฉุกเฉินหรือเป็นผู้ใช้ผู้โฆษณาผู้สนับสนุนการกระทำหรือปกปิดข้อมูลเกี่ยวกับการกระทำให้เกิดสถานการณ์ฉุกเฉินเพื่อป้องกันมิให้บุคคลนั้นกระทำการหรือร่วมมือกระทำการใดๆอันจะทำให้เกิดเหตุการณ์ร้ายแรงเพื่อนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมาย โดยทั้งหมดจะถูกนำตัวไปยังกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 1 คลอง 5 จังหวัดปทุมธานี ด้านกลุ่มภาคประชาชนนำโดยนายเทพมนตรีลิมปพยอมนักวิชาการอิสระยื่นหนังสือต่อนายประสบสุขบุญเดชประธานวุฒิสภาแจ้งความจำนงรวบรวมรายชื่อเพื่อใช้สิทธิ์ถอดถอนสส3คนคือพันเอกอภิวรรณวิริยะชัยสสนนทบุรีพรรคเพื่อไทยในฐานะรองประธานสภาผู้แทนราษฎรและคนที่2นายการุณโหสกุลสสกทมพรรคเพื่อไทยและนายจตุพรพรหมพันธ์หนึ่งในแกนนำนปช ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 164 เนื่องจากมีพฤติการส่อว่าจงใจใช้อำนาจหน้าที่ขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ ขณะเดียวกันก็มีกาดของนปช.
ถูกจับกลุ่มคือนายณัฐกรชยดำรงสุขอายุ 31 ปี และนายพิทยาแน่นอุดรอายุ 36 ปี เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของนปช.โดยถูกจับพร้อมระเบิดประทัด 1 ลูก ระเบิดขวด 6 ขวด เสื้อเกราะ วิทยุสื่อสารที่ช็อตไฟฟ้า และอาวุธอื่นๆ พร้อมแจ้งข้อหาร่วมกันมีวัตถุระเบิด มีเครื่องวิทยุคมนาคม มีเครื่องยุทธภัณฑ์ และเสื้อเกราะ โดยไม่ได้รับอนุญาตตามพระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินทั้งสองคนถูกควบคุมตัวในพื้นที่ชุมนุมบริเวณแยกราชประสงค์ เนื่องจากนำกล้องมาถ่ายรูปทหาร ขณะที่ผลัดเปลี่ยนเวร เมื่อตรวจค้นจึงได้พบของกลางทั้งหมด นายพิทยาบอกว่าระเบิดของกลางไม่ใช่ของตนเอง แต่ตรวจยึดมาได้จากมวลชนที่เข้ามาในพื้นที่ชุมนุม แต่ยอมรับว่ามีดกระบองและเสื้อเกราะนั้นเป็นของตนค่ะ